การประชุมกนง.เมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ สุดท้ายแล้วก็คงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่ร้อยละ สองจุดห้า ซึ่งมีมติอยู่ที่
ค่ะ
ห้าต่อสอง เสียง อย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นเรื่องของการรักษาเสถียรภาพในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะคะ เราก็บอกว่าเอื้อต่อสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน แล้วก็เรื่องของการเงินค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลจากทางกลุ่มงาน Global Market ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ บอกว่าความคิดเห็นนะคะในเรื่องของทางที่กนง.เนี่ยมีการคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้เนี่ยเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยในปัจจุบันนะคะเอื้อต่อสภาพทางเศรษฐกิจ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาโครงสร้างถึงแม้ว่าจะยังมีความไม่แน่นอนสูงโดยเฉพาะการฟื้นตัวจากการส่งออก การเบิกจ่ายงบประมาณ แล้วก็มาตรการกระตุ้นการคลังค่ะซึ่งหลายฝ่ายก็อยากจะให้ลดดอกเบี้ยอย่างที่บอกไปแหละแต่ว่าก็จะต้องจับตาดูในวันที่
ใช่ ค่ะ
สิบสอง มิถุนายนนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นรอบการประชุมกนง.รอบถัดไปด้วย แต่ก็มีการคาดการณ์กันเหมือนกันว่าทั้งปีนี้กนง.จะมีการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายประมาณ สอง ครั้ง ซึ่งคาดว่าในช่วงสิ้นปีดอกเบี้ยนโยบายน่าจะเหลือแค่ประมาณร้อยละสองเท่านั้นนะคะ แต่เดี๋ยวต้องรอดู ซึ่งตามธรรมเนียมเนี่ยพอมีการประกาศลดดอกเบี้ยนโยบายจากทางแบงก์ชาตินะคะ หลังจากนั้นไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วันแบงก์ใหญ่ๆต่างๆ พวกแบงก์พาณิชย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงศรี ธนาคารกรุงไทยเนี่ย ก็จะทยอยปรับลดดอกเบี้ยตามมติของกนง.นะคะ ซึ่งก็จะเป็นทั้งดอกเบี้ยเงินกู้ แล้วก็ดอกเบี้ยเงินฝากด้วยค่ะ
ในครั้งล่าสุดนี้ถึงแม้ว่ามติของกนง.จะยังไม่ลดดอกเบี้ยก็คือยังคงดอกเบี้ยอยู่แต่ว่าธนาคารของรัฐหรือว่าแบงก์รัฐนะคะมีการประกาศลดดอกเบี้ยลงมาด้วยจริงๆปรากฏการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะคะแต่ว่าแบงก์รัฐก็ให้เหตุผลค่ะบอกว่าขานรับนโยบายของรัฐบาลในการช่วยเหลือดูแลเรื่องค่าครองชีพของประชาชนวันนี้จึงจะพาไปดูกันหน่อยนะคะในรายละเอียดว่าแบงก์รัฐเนี่ยประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลงมายังไงบ้างนะคะแล้วสถานะทางการเงินของแบงก์รัฐเหล่านี้ดีแค่ไหนมีฐานะการเงินแข็งแกร่งขนาดไหนแล้วก็จะเป็นกลไกเครื่องมือให้กับภาครัฐในการดูแลช่วยเหลือประชาชนยังไงบ้างนะคะแบงก์รัฐแรกเนี่ยที่ประกาศลดดอกเบี้ยก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอสค่ะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายย่อยชั้นดีหรือ
ค่ะ
เอ็ม อาร์ อาร์ ลงนะคะร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า ต่อปีจากเดิมอยู่ร้อยละ หกจุดเก้า ต่อปีลดลงเหลือร้อยละ หกจุดเจ็ดเก้าห้า ต่อปีมีผลบังคับใช้ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะกรรมการผู้จัดการของธอสค่ะคุณกมลภพวีระพละนะคะท่านก็บอกว่าการลดดอกเบี้ยครั้งนี้เป็นของขวัญในวันปีใหม่นะคะให้กับประชาชนค่ะให้มีภาระค่าใช้จ่ายลดลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้มีรายได้น้อยแล้วก็รายได้ปานกลางให้มีเงินเหลือเพียงพอ ในการดำรงชีพได้มากขึ้น การลดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ครั้งนี้ของธอส.ก็ถือว่าต่ำที่สุดในระบบสถาบันการเงินในปัจจุบันด้วย ขยับไปดูแบงก์รัฐอีกแห่งหนึ่งก็คือ Exim Bank นะคะที่มีการประกาศลดดอกเบี้ยลงมา Exim Bank ค่ะ ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะคะลดดอกเบี้ย Prime Rate นะคะดอกเบี้ยนี้เป็นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับลูกค้าทั่วไป แล้วก็ลูกค้า เอส เอ็ม อี ลงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ต่อปี จากร้อยละ หกจุดเจ็ดห้า เหลือร้อยละ หกจุดหก นะคะมีผลตั้งแต่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านกรรมการผู้จัดการของ Exim Bank ค่ะ ดอกเตอร์รักวรกิจโภคธรนะคะท่านบอกว่าการปรับลดดอกเบี้ยครั้งนี้ก็ถือเป็นการขานรับนโยบายของรัฐบาลค่ะเพื่อช่วยลดภาระผู้ประกอบการ โดยเฉพาะพี่น้อง เอส เอ็ม อี นะคะดอกเบี้ยเงินกู้ที่ Exim Bank ใช้สำหรับลูกค้าทั่วไปนะคะลูกค้า เอส เอ็ม อี เทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายย่อยชั้นดีหรือว่า เอ็ม อาร์ อาร์ ของธนาคารพาณิชย์อีกด้วยค่ะ
ถ้าไปดูอัตราดอกเบี้ยของ Exim Bank ก็ถือว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายย่อยชั้นดีที่ต่ำที่สุดในระบบนะคะ ซึ่งทาง Exim Bank บอกว่าหวังว่าการลดดอกเบี้ยครั้งนี้จะช่วยให้ผู้ประกอบการมีสภาพคล่องในการทำธุรกิจมากขึ้น แล้วก็ช่วยบรรเทาภาระหนี้ แล้วก็ต้นทุนทางธุรกิจ สามารถปรับตัวให้แข่งขันในเวทีโลกได้อย่างยั่งยืนในภาวะที่เศรษฐกิจไทยยังเติบโตในอัตราที่ช้าลงแบบนี้ด้วยค่ะไปฟังเสียงจากทางฝั่งของกระทรวงการคลังกันบ้างนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังโฆษกกระทรวงการคลังคุณพรชัยธีรเวชก็บอกว่าการที่ทางกนง.เนี่ยยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้อยู่นะคะก็ทำให้ทางกระทรวงการคลังเนี่ยขอให้แบงก์รัฐซึ่งก็ประกอบไปด้วยทางธนาคารออมสินนะคะทางธอส.ทางธกส.แล้วก็ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือว่า ไอแบงก์ ช่วยดำเนินมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ทั้งกลุ่มไหนกันบ้างไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสินเชื่อบ้านลูกหนี้กลุ่มสินเชื่อกล่าวถึงเป็นพิเศษหรือว่า เอส เอ็ม นะคะที่จะต้องจับตาดูเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้เป็นหนี้เสียเนี่ยรวมไปถึงสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่าหนี้ เอ็น พี แอล ด้วยนะคะนอกจากนี้ก็อยากจะให้ช่วยเหลือกลุ่มลูกหนี้ที่มีรายได้น้อยด้วยในกลุ่มแบงก์รัฐต่างๆเหล่านี้ด้วยนะคะการตรึงหรือว่าลดอัตราดอกเบี้ยแน่นอนก็จะเป็นการช่วยลดภาระแล้วก็ช่วยเหลือลูกหนี้ได้ประมาณหนึ่งเพื่อที่จะให้กลับมาสามารถที่จะจ่ายหนี้ได้ตามปกติค่ะแล้วก็ยังลดโอกาสที่ลูกหนี้ต่างๆจะขยับชั้นขึ้นเป็นหนี้ เอ็น พี แอล ด้วยซึ่งทางกระทรวงการคลังบอกแบบนี้นะคะบอกว่าการช่วยลดดอกเบี้ยก็จะช่วยหนุนในเรื่องของการบริโภคและการลงทุนด้วยเพราะว่าการลดดอกเบี้ยทุกๆ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยสนับสนุนการบริโภคได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สนับสนุนให้เกิดการลงทุนได้ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ
พาไปดูสถานะการเงินของแบงก์รัฐกันหน่อยนะคะ เพราะอย่างที่บอกบอกว่าขานรับนโยบายของรัฐบาลในการช่วยเหลือค่าครองชีพของประชาชนก็ต้องดูฐานะการเงินหน่อยนะคะว่ามีสภาพคล่องเพียงพอมีกำไรสุทธิเป็นยังไงบ้างจะช่วยเหลือ
อืม
ในลักษณะของการดูแลพยุงเศรษฐกิจไปได้อีกนานขนาดไหนด้วยนะคะฐานะทางการเงินข้อมูลนี้นะคะได้มาจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคค่ะแบงก์รัฐเนี่ยสถานะทางการเงินมั่นคงค่ะสามารถรองรับนโยบายภาครัฐได้อีกพอสมควรช่วงปีที่ผ่านมานะคะในปี หกหก แบงก์รัฐทั้งหมดมีเงินรับฝากรวมอยู่ที่ หกจุดสอง ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดเจ็ดหนึ่ง ปล่อยสินเชื่อไปแล้วค่ะกว่า หก ล้านล้านบาทขยายตัวร้อยละ สามจุดสองเจ็ด กำไรสุทธินะคะ หกหมื่นหนึ่งพัน นะคะแปดร้อย กับอีก หก ล้านบาทเพิ่มขึ้นมาร้อยละยี่สิบเอ็ด นะคะแล้วก็หนี้เฝ้าระวังหรือว่าตัว เอส เอ็ม เนี่ยอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทอยู่ที่สัดส่วนร้อยละ สี่จุดศูนย์สาม ของสินเชื่อรวมมีหนี้เสียค่ะอยู่ สองแสนห้าหมื่น ล้านที่สัดส่วนร้อยละ สามจุดหกเก้า ของสินเชื่อรวมมี บี ไอ เอส ratio นะคะก็คืออัตราส่วนเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยตัว บี ไอ เอส ratio อยู่ที่ร้อยละ สิบสี่จุดแปดสอง ระดับนี้ก็เป็นระดับที่เพียงพอต่อการดำเนินงานในระยะถัดไปด้วยพาไปดูเจ้า ratio ตัวนี้หน่อยนะคะว่าอยู่ที่จุดไหนถึงเป็นจุดที่เรียกว่าปลอดภัย บี ไอ เอส ratio ค่ะนี่คืออัตราส่วนที่บ่งบอกถึงความมั่นคงของธนาคารนะคะก็คือจะต้องมีระดับที่มั่นคงเพียงพอคือระดับของเงินกองทุนเนี่ยเพียงพอรองรับความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นก็เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับผู้ฝากเงินอีกทางหนึ่งด้วยซึ่งมีข้อมูลจากฝ่ายวิเคราะห์สถาบันการเงินของสถาบันคุ้มครองเงินฝากค่ะเคยประเมินไว้นะคะว่า บี ไอ เอส ratio ของธนาคารควรจะอยู่ที่ร้อยละ สิบเอ็ด นะคะแต่หากเป็นธนาคารที่มีนัยสำคัญต่อระบบสถาบันการเงินให้ดำรงเงินกองทุนไว้ที่ร้อยละ สิบสอง แล้วถ้าเมื่อสักครู่ที่รายงานไปตัว บี ไอ เอส ratio หรือว่าอัตราส่วนเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงของแบงก์รัฐเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ สิบสี่จุดแปดสอง ก็เรียกว่าอยู่ในระดับที่เพียงพอต่อการดำเนินงานในระยะถัดไปด้วยค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแบงก์รัฐถูกใช้เป็นเครื่องมือในการช่วยรัฐบาลในการดูแลเศรษฐกิจแล้วก็ภาคประชาชนเนี่ยนะคะแต่ทำไมยังมีกำไรแล้วก็สถานะการเงินยังถือว่าดีอยู่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยทางแบงก์รัฐจะมีการแยกบัญชีหนึ่งเรียกว่าบัญชีธุรกรรมนโยบายรัฐนะคะหรือว่า พี เอส เอ ซึ่งจะเป็นบัญชีหนี้พิเศษตามนโยบายรัฐนะคะบัญชีนี้จะแยกเอาไว้สำหรับรัฐบาลในการดำเนินนโยบายนโยบายที่เรียกว่ากึ่งการคลังนั่นเองในการที่จะสนองในเรื่องของนโยบายประชานิยมต่างๆในการดูแลประชาชนค่ะไม่ว่าจะเป็นการปล่อยสินเชื่อผ่านแบงก์รัฐเพื่อสนับสนุนโครงการประชานิยมต่างๆหรือว่าการแทรกแซงราคาสินค้าเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็นราคาข้าวปาล์มหรือว่ายางหรือว่ามันสำปะหลังรวมไปถึงการปล่อยกู้ให้กับกลุ่ม เอส เอ็ม อี ต่างๆด้วยแล้วก็ผู้ประสบอุทกภัยหรือประสบภัยต่างๆด้วยเงื่อนไขที่เป็นกรณีพิเศษให้กับประชาชนคนไทยในกลุ่มนี้ด้วยนะคะมีข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสคค่ะบอกว่าการดำเนินนโยบายกึ่งการคลังโดยให้แบงก์รัฐเนี่ยมาช่วยเหลือประชาชนในเศรษฐกิจจำนวนปีละหลายสิบโครงการเนี่ยนะคะวงเงินรวมๆกันก็ใช้อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ล้านล้านบาทค่ะ ซึ่งการที่จัดตั้งเป็นบัญชีพิเศษขึ้นมา หรือเรียกว่าบัญชีธุรกรรมนโยบายรัฐ หรือว่า พี เอส เอ เนี่ยนะคะ ก็ทำให้รัฐบาลสามารถที่จะมีการจัดสรรงบประมาณ ในการชดเชยความเสียหาย หรืออาจจะเอามา กลับมาเป็นบวกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของผลการดำเนินงาน หรือว่าผลประกอบการได้ และตรงนี้สามารถจะเอาไปประเมินได้นะคะ เพื่ออนุมัติในการขึ้นเงินเดือน หรือว่าโบนัส ซึ่งแบงก์รัฐก็จะมีการปรับขึ้นเงินเดือนอยู่แล้ว แล้วก็มีการให้โบนัสอยู่แล้วเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนในแต่ละปีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ